สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้มีรวบรวมไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่า ตอนที่ 986 พระพุทธนวราชบพิตร พระพุทธนวราชบพิตรเป็นพระพุทธรูปที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 มีพระราชดำริให้จัดสร้างขึ้น เป็นพระประจำจังหวัดเมื่อปีพ.ศ. 2508 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ศาสตราจารย์นายไพฑูรย์เมืองสมบูรณ์ นายช่างกองหัตถศิลป์กรมศิลปากร ปั้นหุ่นพระพุทธนวราชบพิตร ณ พระที่นั่งจิตรลดารโหฐาน และทรงพระพุทธลักษณะด้วย พระพุทธนวราชบพิตรเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย มีขนาดหน้าตัก 23 เซนติเมตร สูง 40 เซนติเมตร ที่บัวฐานด้านหน้าบรรจุพระพิมพ์พระสมเด็จจิตรลดาไว้องค์หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมราชบพิตร รัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระพุทธนวราชบพิตรให้เป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัด ประดิษฐานไว้ณศาลากลางจังหวัดของทุกจังหวัด และเป็นพระพุทธรูปประจำหน่วยทหาร ประดิษฐานไว้ณกองบัญชาการหน่วยทหาร จังหวัดแรกที่ได้รับพระกรุณาพระราชทานพระพุทธนวราชบพิตร คือจังหวัดหนองคาย ซึ่งได้รับพระราชทานเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2510 ในครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้มีพระราชดำรัสแก่ชาวหนองคาย มีใจความสำคัญที่ขออัญเชิญมาเฉพาะบางตอนดังนี้ ข้าพเจ้ามาเยี่ยมท่านทั้งหลายในคราวนี้ ได้นำเอาพระพุทธนวราชบพิตรมามอบให้ด้วย พระพุทธรูปองค์นี้ข้าพเจ้าสร้างขึ้น เพื่อมอบให้ไว้เป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัด ที่ฐานบัวหงาย ข้าพเจ้าได้บรรจุพระพิมพ์องค์หนึ่ง ซึ่งทำขึ้นด้วยพระผงศักดิ์สิทธิ์ อันได้มาจากจังหวัดต่างๆทั่วราชอาณาจักร
เป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัด ที่บัวฐานข้าพเจ้าบรรจุพระพิมพ์ไว้องค์หนึ่ง เป็นพระที่ทำขึ้น ด้วยผงศักดิ์สิทธิ์ซึ่งได้มาจากทุกจังหวัดทั่วราชอาณาจักร รวมทั้งผงดินใจกลางปราสาทเขาพนมรุ้ง ดินใจกลางปราสาทเมืองต่ำ และดินจากหลักเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นี้ด้วย ข้าพเจ้าถือว่า พระพุทธนวราชบพิตรเป็นที่ตั้งแห่งคุณพระรัตนตรัย อันเป็นที่เคารพสูงสุด และเป็นเครื่องหมาย แห่งความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของประเทศไทย
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้